ชวนคุยเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศญี่ปุ่นและประเทศสิงคโปร์ซึ่งอาจจะมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ประเทศไทยเราน่าจะนำมาปรับใช้ได้ แล้วก็ในตอนท้ายค่ะ เดี๋ยวจะมีข้อเสนอจากแขกของรายการในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยเรานะคะว่าแนวนโยบายพัฒนาทุนมนุษย์ไทยเราเนี่ยจะต้องเพิ่มจะต้องเติมอะไรบ้างนะคะ พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จารึกสิงหปรีชา ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาความเป็นไปได้ และประเมินผลกระทบของโครงการด้านเศรษฐกิจและสังคม อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีดอกเตอร์จารึกกันเลยค่ะ ดอกเตอร์จารึกคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านดรนงนาถครับ สวัสดีครับ
ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่เก็บเกี่ยวข้อมูลความรู้จากเวทีที่อาจารย์ได้ไปร่วมเมื่อเร็วๆนี้แล้วอาจารย์ไปเป็นวิทยากรด้วยใช่ไหมคะ ที่สัมมนาเวทีนักเรียนเก่าญี่ปุ่นภาคพื้นเอเชีย ถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับก็ขอขออนุญาตเอ่อ
ค่ะ
พูดให้ฟังนิดหน่อยนะครับพอดีเกี่ยวข้องกับงานที่ตัวเองได้เอาข้อมูลส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
มาเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับในในคราวนี้คือเนื่องจากว่ามันเป็นการประชุมของสมาคมนักเรียนเก่าที่เป็นศิษย์เก่าเอ่อที่เคยเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เอ่ออยู่ในประเทศในอาเซียนทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เอ่อมีบทบาทเป็นนักวิชาการคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มาคุยกัน นะครับก็คือจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วเราเรียกเราเรียกการประชุมเนี่ยว่าเป็นเอ่อแอสโคจาครับก็เราเราจัดกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่ที่กทมนะครับเราก็มีประเด็นคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ Human Resource Development คุยกันเรื่องของ Human Resource Corporation อะไรต่างๆนะครับก็พูดง่ายๆคือเกี่ยวข้องกับมนุษย์นั่นแหละที่
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นภาพอะไรสักอย่างหนึ่งในอาเซียนซึ่งมันมีทั้งความที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นโอกาสเนี่ยครับดรนงนาถเราก็เลยประชุมกันผมก็เป็นอยู่ในทีมผู้จัดงานนะครับมีมีเขาเรียกว่าตัวแทนจากหลายประเทศมาเล่าถึงประสบการณ์ในแต่ละประเทศว่าเป็นยังไงให้พวกเราได้ฟังนะครับ
อืม อืม ค่ะอาจารย์ก็เก็บเกี่ยวมาฝากแฟนรายการลับคมธุรกิจนะคะ ซึ่งทางอาจารย์เองดรจารึกท่านเรียนจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ผมผมจบที่จากเอ่อจบจากที่ประประเทศญี่ปุ่นในเอ่อมหาวิทยาลัยโกเบนะครับ
โอ้ค่ะอาจารย์โอ้โห เรียกได้ว่าอาจารย์ตอนนี้ความรู้มากมายเลยจริงๆนะที่เรียกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าไม่ได้ติดตามเนี่ยน่าเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เรามีแพลตฟอร์มที่ติดตามย้อนหลังได้ค่ะอาจารย์ค่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะจากการที่อาจารย์ได้เกริ่นนำไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสัมมนาใหญ่ของสมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่นเนี่ยนะคะทีนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องโครงสร้างประชากรในเอเชียและอาเซียนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ช่วยฉายภาพให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับพอดีผมก็ไปทำการบ้านนะครับเพิ่ม
อ๋อค่ะ
จากที่ที่ได้คุยกับดรนงนาถว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรนะที่เราจะหยิบเรื่องที่เขาคุยกันเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ ทุนมนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆมีหลายประเทศมากแต่เราไม่มีเวลามากนะครับเราก็จะเอาประเด็นใหญ่ๆซึ่งเป็นประเทศที่น่าจะเป็น บทเรียนให้เราสามารถจะไปเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับมันมีมันมีสามเรื่องครับดรนงนาถที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างมากเลยคือว่าไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยประเทศไทยอยู่ในอันดับที่เอ่อหกสิบแปดในเรื่องของดัชนีทุนมนุษย์ของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งได้น้ำหนักคะแนนก็ประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้สูงมากก็แสดงว่าเรายังมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อเรื่องของการจัดการดูแลเรื่องสุขภาพของคนเรื่องอะไรเนี่ยยังยังมีนะฮะประเด็นอยู่ตรงนี้และถ้าเรามาดูในตัวเลขสถิติที่บอกว่าแรงงานไทย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทักษะที่ไม่ตรงกับงานอันนี้ World Economic Forum เนี่ยเขาพูดไปเลยซึ่งอันนี้ฟังแล้วก็ดูน่าตกใจมากเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ที่คนไทยยังมีทักษะที่ยังไม่ตรงกับงาน นะครับ แล้วก็ เราพบว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเข้าสู่เอ่อเขาเรียกว่า Super Age Society เหมือนญี่ปุ่นนะซึ่งมันมีอะไรที่จะตามมาอยู่หลายเรื่องเลยนะครับสิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันในวันนี้คือว่าจากจากญี่ปุ่นกับสิงคโปร์เนี่ยเขาเขารอดมาได้ยังไง นะครับ
อืม
หมายถึงว่าเขาผ่าน
ค่ะ
stage ตรงนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันนะครับให้ให้ท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะเอ่อมองเห็นว่าสองประเทศนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเทศที่มีการพัฒนาไปอย่างดีนะครับมีเอ่อมี เขาเรียกว่ามีประชากรมีทุนมนุษย์ที่ค่อนข้างจะเอ่อดูดีเทียวนะครับก็อยากจะมาเรียนรู้ประสบการณ์จากเขาครับ
อาจารย์เล่าเริ่มที่ประเทศเพื่อนบ้านเราก่อนดีไหมคะสิงคโปร์
อ่ะ
ใกล้
คือคือ
มากเลย
<laughs> ได้เลยครับ
ใกล้เราแต่หลายๆอย่างเนี่ยดูจะห่างไกลกันหน่อย <laughs> ห่างไกลกันเขาพัฒนาไปไกลมากนะคะ
ได้ครับ คืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตเล่าในเรื่องของโครงสร้างประชากรนิดหน่อยนะครับว่าในในอาเซียนเนี่ยมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตแล้วจะนำไปสู่ว่า
อ๋อ
เอ่อประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นยังไงเขามีเรื่องของการจัดการเรื่องของการศึกษาเรื่องของคนในประเทศเขายังไงนะครับแล้วก็
อืม
อยากจะดูไปที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรียกว่าเป็น original ของตัวการพัฒนาทุนมนุษย์ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เขาเจอปัญหามากก็ใช้เวลาอย่างมากมายนะครับในการพัฒนาทุนมนุษย์จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับคือคือถ้าพูดเนี่ยถึงตัวเลขหรือสถานการณ์เศรษฐกิจในเพื่อนบ้านเราในอาเซียนทั้งหมดนะครับทุกประเทศเนี่ยจะพบว่า
อืม
ประเทศในอาเซียนเนี่ยเราเห็นการเติบโตของประชากรเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียนะครับกัมพูชาแล้วก็ลาวคือเขาจะมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปจนถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเรามองกับประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ สองพันแปด นะครับก็คือประชาลดประชากรเขาเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับพอมาดูประเทศไทยครับเราต้องคือเราถึงจุดสูงสุดแล้วเช่นกันนะตอนนี้คือเรากำลังอยู่ในช่วงที่
อืม ค่ะ อืม
อัตราการเติบโตของประชากรเราเนี่ยค่อยๆลดลงคล้ายญี่ปุ่น นะอันนี้อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าญี่ปุ่นเขาจึงมาเอ่อนำเสนอตัวเลขแล้วชี้เห็นว่าไทยกำลังจะเจออะไรเหมือนเขา เพราะหลังจากที่เราผ่านจุดสูงสุดมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
คือปัญหาตอนนี้จะเป็นเรื่องของวิกฤตแรงงานครับดรนงนาถคือเราจะพบว่าในในบ้านเราเนี่ยเราก็เห็นว่าเราพึ่งพิงแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้าง
อืม ใช่ค่ะอ่าจากเพื่อนบ้านฝั่งพม่าฝั่งกัมพูชาฝั่งลาวอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
ครับคือเราผ่านจุดที่เขาเขาเรียกเป็นภาษาเอ่อเอ่อ เทคนิคว่าเป็นช่วงที่เราผ่านโบนัสของการมีประชากรที่สามารถเอามาทำอะไรให้กับประเทศได้เยอะแยะเหมือนในอดีตนะครับเราก็ไม่ได้อยู่ณจุดนั้นแล้วนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเคยเจอปัญหาในเรื่องนี้มานานนะครับขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าในสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับประเทศไทยก็จะมี ปัญหาตามเหมือนกับเขานะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เป็น aging society นะครับเราผ่านช่วงที่เป็นสังคมผู้สูงวัยแต่เรากำลังจะเข้าสู่
ค่ะ
super age society
อืม
นะครับดรนงนาถซึ่งอันเนี้ยหมายความว่าเราจะมีเอ่อปัญหาในเรื่องของการใช้แรงงานอย่างมากนะครับที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่เราเราเจอกันในในวันนี้ก็คือว่าหลายคนก็ทราบว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ติดติดเขาเรียกติดกับดักที่ว่า middle income trap นะครับก็คือมีรายได้เอ่อไม่ไม่พ้นจากประเทศที่กำลังพัฒนาสักทีนะครับซึ่งเอ่อตัวเลขของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณเอ่อเกือบ
อืม ค่ะ อ่ะ
เจ็ดพัน เอ่อเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อคนต่อปีนะครับซึ่งถ้าจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยต้องสูงกว่านี้นะครับอย่างมาเลเซียเนี่ยกระโดดไปที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหรียญละเรายังไปไม่ได้นะครับแต่ที่พูดเอ่อเล่าให้เอ่อท่านผู้ฟังได้ทราบเนี่ยมันเป็นผลมาสู่ในเรื่องของ
อืม อืม
เรื่องโครงสร้างประชากรด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะอาจารย์ทีนี้คือถ้าเกิดมาพูดถึงว่าโอเคเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราก็กำลัง ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์อย่างที่เรียนนะคะแล้วก็ก็คือเดินตามรอยอย่างญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็เจอมาก่อนแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้เขามาเป็น lesson learn ได้ค่ะนั้นอาจารย์แล้วเขา เขาเขาจัดการยังไงแล้วก็คือถ้าพูดถึงเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์ของเขาเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างถ้าเกิดเรามองโมเดลของเขาอะค่ะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับด้วยด้วยความที่เอ่อมีโอกาสได้ไปอยู่ในประเทศเขานะครับไปร่ำเรียนไปศึกษาแล้วก็มองเห็นนะครับว่าระบบการศึกษาของญี่ปุ่นในการจัดการในเรื่องของคนเนี่ยเอ่อไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับถ้าถ้าดูอย่างง่ายๆนะครับว่าประเทศที่เอ่อพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับการเรียนจะผนวกไปด้วยกันจะต้องให้มีประสบการณ์ในการที่จะต้องไปฝึกงานอยู่ในแหล่งสถานประกอบการหรือโรงงานนะครับ
อืม
คือจะเห็นภาพอันเนี้ยชัดที่สุดเลยก็คือว่า ญี่ปุ่นใช้รูปแบบอ่าการจัดการศึกษาแบบที่ไม่ได้เป็นแบบ one size fits all นะครับเหมือนกับที่บ้านเราก็คือว่า
อ๋อ
ทำแล้วก็
อั น
ใช้ระบบมาตรฐาน standard เหมือนกันหมดเลยอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เอ่อเขาไม่เป็นเขาใช้วิธีการที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
adaptive learning นะครับ
อืม
คำว่า adaptive learning ก็คือว่าเขาจะมีการจัดการเรียนการสอนที่ปรับให้เหมาะกับความต้องการของนักเรียนแต่ละคน คือคืออยากเรียนอะไรต้องการอะไรถนัดอะไรก็จะไปในแนวนั้นนะครับแล้วก็เอ่อในการปรับเนี่ยเขามีกระบวนการสอนที่ปรับตัวตามเอ่อนักเรียนด้วยนะครับในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญของเขาคือว่าในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยคือคือต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์ของเอ่อผู้เรียนเนี่ยเป็นตัวกำหนดความต้องการที่จะต้องจัดการศึกษาให้เขานะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะซึ่งมันจะตอบโจทย์ตลาดแรงงานมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่อย่างที่เราคุยกันตอนต้นใช่ไหมครับว่าของบ้านเราเนี่ย เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อมีทักษะซึ่งไม่ตรงกับแรงงานเพราะว่าเราเราจัดการสอนเนี่ยตามสิ่งที่เอ่อสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นคนคิดหลักสูตรแล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับเขานะครับแต่การเหมาะกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือเขาอยากจะเรียนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกมอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ฝ้าของทางด้านตัวผู้จัดนะครับไม่ใช่ไม่ได้ดูทางด้าน
อืม
demand นะครับหรือความต้องการของผู้เรียนนะครับ
ค่ะ เหมือนอาจารย์จะพูดตอนหลังไมค์คุยกันว่า มีการจัดการศึกษาอะไรที่ เหมือนประเทศไทยเรายังไม่ไม่ได้ไปเน้นหนักมากอย่างเช่นพวก วิทยาวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่ปวชปวสนะคะอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหน่อยค่ะ
ฮะ ใช่ครับ อันอันนี้เป็นเป็นสิ่งซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่เรามาเริ่มจะคิดทำเมื่อสักประมาณไม่กี่ปีนะครับที่บอกว่าเราเนี่ย
ค่ะ
คือแรงงานเนี่ยนะครับมันจะประกอบด้วยกลุ่มที่เป็นแรงงานไร้ฝีมือที่เรียกว่า unskilled labor นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มแรงงานซึ่งเป็นพวกที่มีฝีมือที่เรียกว่า skilled labor กลุ่มแรงงานเหล่านี้นะครับเป็นที่ต้องการอยู่แล้วล่ะของของตลาดแรงงานเพราะมีมีทักษะแต่ตอนนี้นะครับโลกเราได้เปลี่ยนไปเราต้องการแรงงานที่อยู่ตรงกลางครับดรนงนาถคือเป็นพวกที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม อืม
semi skilled labor ก็คือพวกสายอาชีวะสายช่างซึ่งจะต้องเอาไปใช้เพื่อในการที่จะสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศ
อืมใช่
นะ
S curve อะไรที่พูดถึงกันเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ครับอันนั้นคือสิ่งซึ่งเอ่อหลายๆหลายๆมหาวิทยาลัยตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะหันมามองหลักสูตรที่สร้างคนกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับแต่จริงๆเรามีสถาบันการศึกษาซึ่งผลิตกลุ่มเนี้ยโดยตรงอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกลุ่มอาชีวะทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งสามารถจะตอบสนองโจทย์ในเรื่องของการพัฒนากลุ่มเนี้ยนะครับเพื่อใช้เป็น แรงงานที่สำคัญเข้าสู่กระบวนการผลิตในใน
อืม ต้องเป็นแบบว่าต่อไปก็จะเป็นแรงงานที่เรียกว่าเป็น skill labor นะคะ
ครับ
ที่เราจะต้องไปตรงจุดนั้นส่วน unskilled labor ก็คือเราอันนี้เราก็อาจจะ import มาอะไรก็ได้นะแต่ของคนไทยเราต้องขยับขึ้นไปเป็นเป็น skill labor คือเป็นเป็นเอ่อคนที่มีความรู้ แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยด้วยนะคะอาจารย์อ่าญี่ปุ่นก็เรียกว่าเขาก็ success ในส่วนนี้มาแล้วถ้าเป็นสิงคโปร์ล่ะคะอาจารย์ขาด้วยว่าเวลาเราอาจจะไม่เยอะสิงคโปร์ค่ะโมเดลก็เป็นยังไงคะ
ครับ โหสิงคโปร์นี่ซับซ้อนมากในงานในงานประชุมเนี่ยผมชอบบทความใน paper ของสิงคโปร์ที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาเอาเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมามาเป็นส่วนที่ใช้ในการพัฒนาเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราผ่านยุคจากยุคที่เป็นเอ่อเกษตรกรเกษตรกรรมอุตสาหกรรมอะไรนะครับมาสู่ยุคข้อมูลข่าวสารและตอนนี้มันเข้าสู่ยุค เอ ไอ นะครับสิงคโปร์ก็ เต็มที่เลยครับในเรื่องนี้นะโดยโดยที่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าเขามีการแยกระหว่าง ตัวมนุษย์ซึ่งซึ่งเขาเรียกว่า เอช ไอ กับ เอ ไอ เนี่ยนะครับว่าเป็นส่วนที่จะต้องพัฒนาไปพร้อมกันไม่ได้มาเป็นส่วนที่ว่า
อืม
เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์
เอ ไอ กับ เอช ไอ นะคะอ่ะ
ใช่ครับเขาเขาไม่ไม่แย่งกันครับ
มนุษย์นะ ค่ะเออ ซึ่งซึ่งบ้านเรายังไม่ค่อยพูดถึงในส่วนนี้นะ ตอนนี้เราก็เหมือนกำลังจะเทความความสนใจไปที่ เอ ไอ กันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะอืมมันก็คือของสิงคโปร์นี่คือคือมีอะไรไฮไลท์บ้างคะอาจารย์ที่เราน่าจะนำมาปรับใช้ได้ค่ะ
คือสิงคโปร์อย่างที่ที่บอกนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยมีเอ่อการพัฒนาในเรื่องของการสอนเนี่ยอย่างหลายท่านซึ่งอยู่ในแวดวงการศึกษานี่จะทราบดีว่าเอ่อสิงคโปร์ใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบที่เรียกว่าเป็น problem based learning นะครับตั้งแต่เด็กชั้นเอ่อประถมวัยเลยนะครับที่ใช้เรื่องของปัญหามาแล้วให้มาช่วยกันขบคิดมีการ
อืม
discussion กันเนี่ยพอเด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการที่มี creativity ในเรื่องของการคิดเชิงวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมองดูแล้วสิงคโปร์ไม่ค่อยกลัวเรื่องของ เอ ไอ เท่าไหร่ เพราะว่าเตรียมตัวมานานเนี่ยเขาเขาเตรียมที่จะต้องเอาคนของเขาเนี่ยไปอยู่กับ เอ ไอ โดยการที่จะทำยังไงยังไงเพื่อเป็นการที่เหมือนกับเป็น partner กันนะมากกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูสิงคโปร์แล้วเนี่ยผมคิดว่า ตัวตัวอย่างที่ดีเลยก็คือว่าเป็นการเอ่อมีสภาพแวดล้อมที่เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างตัว เอช ไอ แล้วก็ เอ ไอ นะครับ
เอ ไอ กับมนุษย์นะต้องก็เรียกว่าเป็น partner กันเนาะที่เอ่อต้อง ทำงานร่วมกันนะคะในขณะนี้ถ้าประเทศถ้าเด็กไทยเราหรือว่าระบบการศึกษาเราเนี่ยนะยังไม่ได้ตื่นตัวตรงนี้นะก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตเรื่องของการที่เด็กไทยใช้ เอ ไอ ในการเรียนในการทำการบ้านหรืออะไรต่างๆที่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นผลดีในระยะยาวไว้มีโอกาสในประเด็นนี้ก็อาจจะชวนอาจารย์คุยต่อไปนะคะอ่า ในแยกออกไปเป็นสาแหลกเรื่อง เอ ไอ เนี่ยค่ะที่นี่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในสถาบันการศึกษาเหมือนกันนะที่เป็นว่านักศึกษาใช้ เอ ไอ ไปในทางที่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าจะเกิดผลระยะยาวที่ไม่ดีกับเขาอันตรายกับเขาเขาอาจจะตกงานได้นะคะอาจารย์ค่ะมีเวลาเหลือแค่ประมาณสามนาทีค่ะไทยควรจะมีนโยบายพัฒนาทุนมนุษย์อย่างไรต้องเพิ่มต้องเติม อะไรบ้างคะ
คือคือผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยเราควรจะไม่ไปพึ่งเรื่องของใบปริญญาบัตรอย่างเดียวเหมือนอย่างในญี่ปุ่นเนาะนะครับเขาก็จะมีการให้นักศึกษาเขามีโอกาสในการที่จะไปฝึกงานจริงๆให้อยู่ในโลกความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสอนแบบทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มุ่งให้เด็กมีประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับและเรื่องของระบบการเรียนรู้ที่เป็นแบบว่าเอ่อ lifetime employment ก็คือว่าให้สามารถเรียนรู้ได้ตลอดการทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
มหาวิทยาลัยจะมีส่วนช่วยในการที่จะ up skill re skill ให้กับคนกลุ่มนี้นะครับโดยที่บริษัทต่างๆจะต้องมีโปรแกรมในการที่จะส่งคนเนี่ยนะครับเข้ามาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานี่ผมคิดว่าจะเป็นส่วนที่จะทำให้เราสามารถที่จะช่วยให้คนที่มีทักษะเนี่ยนะครับที่จะทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่าง ตอบสนองด้วยดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยส่วนที่ผมจะต้องฝากไว้เลยนะครับในเรื่องของสิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของเอ่อ aging นะครับเราต้องเอาคนกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น silver นะครับเอ่อกรุ๊ปเนี่ยนะครับหันกลับเข้ามาเพิ่มทักษะเพราะโลกในอนาคตเนี่ยนะครับทักษะจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากไม่เหมือนในอดีตนะเพราะฉะนั้นการที่จะต้องมีทักษะใหม่ๆการที่ต้องเติมความรู้เข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่มหาวิทยาลัยในเรื่องการศึกษาเนี่ยจะต้องไปช่วยคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบอย่างเดียวแต่คนที่อยู่นอกระบบทั้งที่เป็นคนรุ่นที่ผ่านการศึกษามาแล้วเนี่ยต้องกลับเข้ามาสู่การเรียนรู้เพิ่มขึ้นครับ
อืมค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยนะเป็นโจทย์ร่วมกันนะคะแต่ว่าเป็นโจทย์ที่รัฐบาลเนี่ยต้องเร่งนะคะต้องเร่งในการที่จะมากำหนดทิศทางแล้วก็ action plan ในการที่จะพัฒนาทุนมนุษย์ของเราเพื่อให้ทันกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไป อย่างที่อาจารย์ได้คุยไปก่อนหน้านี้ว่าโอ้โหโลกเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเราเราไม่รู้ว่า อะไรที่เราไม่รู้นะคะมีอีกมากมายเลยทีเดียวงั้นก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับการพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศไทยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ เก็บเกี่ยวความรู้ข้อมูลแล้วก็รวมถึงความเห็นที่เรียกว่ามีการสังเคราะห์มาแล้วให้พวกเราและก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามกันขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ